หนุ่มร่ำไห้แพ้เลือกตั้งได้มาหนึ่งคะแนนทั้งที่คนในครอบครัวมีสิทธิ์ลงเสียงถึง สิบสอง คน หนุ่มอินเดียลงเลือกตั้งท้องถิ่นถึงกับร่ำไห้หลังได้คะแนนเสียงมาเพียงแค่หนึ่งคะแนนทั้งทั้งที่คนในครอบครัวมีสิทธิ์ลงเสียงถึง สิบสอง คนสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นที่รัฐคุชราต ประเทศอินเดียเมื่อเดือนที่ผ่านมาชายรายหนึ่งได้ลงสมัครเพื่อรับตำแหน่งภายในหมู่บ้านแต่เขากลับได้รับคะแนนเสียงเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นแม้ว่าจะมีสมาชิกในครอบครัวถึง สิบสอง คนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียง นายสันโดษ ทัลปาตีได้ลงสมัครในตำแหน่งหัวหน้าหมู่บ้านของหมู่บ้านชาวาลาในเขตวาปีถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้คาดหวังว่าจะชนะเลือกตั้งแต่เขาก็ไม่คาดคิดว่าตนเองจะได้รับคะแนนเสียงเพียงแค่หนึ่งคะแนน นายสันโดษถึงกับร่ำไห้ที่หน่วยเลือกตั้งขณะให้สัมภาษณ์ว่าเขามีครอบครัวและญาติญาติถึง สิบสอง คนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงแต่บางคนกลับไม่สนใจไปเลือกตั้งขณะที่บางคนก็ลงคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครคนอื่น การเลือกตั้งมันเสร็จสิ้นไปแล้วผมได้แค่คะแนนเดียวแม้แต่ครอบครัวของผมก็ยังไม่โหวตให้ผมเลยก่อนหน้านี้เมื่อสามปีก่อนเคยมีผู้สมัครอิสระจากรัฐปัญจาบคนหนึ่งถึงกับต้องหลั่งน้ำตาขณะให้สัมภาษณ์กับนักข่าว หลังจากได้รับคะแนนเสียงเพียงแค่ห้าคะแนนทั้งๆที่มีสมาชิกในครอบครัวถึงเก้าคนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนขณะที่กรณีของนายสันโดษมันเจ็บปวดยิ่งกว่าเพราะไม่มีใครเลือกเขาเลยนอกจากตัวเขาเอง แม้เขาจะอ้างว่ามีหลายคนที่ให้ความมั่นใจกับเขาว่าจะลงคะแนนเสียงให้ก็ตาม อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลจากเรา